สวัสดีครับ ผมรังสรรค์สฤษดิ์เวชวรกุลนะครับ ประธานชมรมรถสวยกาญจนา วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนของชมรมรถสวยกาญจนา มายินดีกับครบรอบ 30 ปีของสหการประมูล ขอให้สหการประมูล มีปีที่ดีๆขึ้นไปนะครับหลังจากนี้ ก้าวหน้าขึ้นทุกปี กิจการเจริญรุ่งเรือง อยู่คู่กับผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
ผมในนามของบริษัทขุนเดชยนตการที่ประมูลรถกับบริษัทสหการประมูลจำกัดมหาชนมานานกว่า 15 ปี ในโอกาสครบรอบ 30 ปีของบริษัทสหการประมูลจำกัดมหาชนนี้ ก็ขอให้บริษัทสหการประมูลจำกัดมหาชน มีกิจการที่เจริญรุ่งเรืองและเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก้าวผ่านพ้นทุกอุปสรรคและปัญหาที่เผชิญ บริษัทมีความมั่นคงยั่งยืน เป็นบริษัทการประมูลแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นบริษัทการประมูลอันดับหนึ่งของประเทศไทย อย่างนี้ตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับสหการประมูลที่ครบรอบ 30 ปี ขอให้ธุรกิจยั่งยืน เติบโตและ เฮงเฮงเฮงครับ
สวัสดีครับ ผมไปรถบ้านนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นสมาชิกชมรมรถสวยกาญจนานะครับ วันนี้ก็จะมาอวยพรให้ทางสหการประมูลนะครับ เนื่องในวาระที่ครบรอบ 30 ปีนะครับ ขอให้สหการประมูลนะครับ รักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับ คุณก็สามารถออนไลน์ซื้อประมูลรถได้นะครับ ก็ขอให้สหการประมูลนะครับ อยู่เคียงคู่กับ ผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ในวาระครบรอบ 30 ปีของสหการประมูล ผมดีใจนะที่สหการประมูลอยู่ยงคงกระพันมาถึง 30 ปีและน่าจะต่อไปเรื่อยๆ ก็ผมเป็นเขาดีใจแหละที่ได้เป็นลูกค้าของทางสหการประมูลมานาน ซึ่งทางสหการประมูลเนี่ยได้ ทำอำนวยความสะดวกให้ผมเยอะให้ผมสามารถหาสินค้ามาขายได้ก็ในวาระเวลาครบกำหนดนี้ครบเวลาครบ30 ปีนี้ขอให้สหการประมูลเจริญยิ่งยิ่งขึ้นขอให้พนักงานทุกคนมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น นะมีเงินทองเยอะๆไม่โดนโควิดเบียดเบียนละกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม ไพรัตน์สกุลศรีประเสริฐนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทพ.สามพรานกรุ๊ปครับ และก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดพ.สามพรานกู๊ดคาร์ครับ ก็ในวาระดิถีที่ทางบริษัทสหการประมูล ครบรอบ 30 ปีนี้ ก็ผมก็ขออวยพรให้ ผู้บริหารนะครับ แล้วก็คณะ พนักงานทุกคนนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้ธุรกิจของสหการประมูลเจริญเติบโตนะครับ อยู่คู่กับธุรกิจรถยนต์มือสองของประเทศไทยแบบยั่งยืนนานนะครับ แล้ว ก็ดีใจนะครับที่เราได้เป็นสมาชิก ของทางบริษัทสหการประมูลมาตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีนี้นะครับ ก็เรื่องของการบริการนะครับ ความโปร่งใสนะครับ ความชัดเจนนะครับ ก็มีความสุขครับที่ได้เป็นลูกค้า ก็ขอให้รักษาเรื่องของมาตรฐานที่ดี การบริการที่ดีแบบนี้ไปตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเต้ยนะครับ เป็นผู้บริหารบริษัท Perfect จำกัดนะครับ พื้นที่ศรีนครินทร์บางนานะครับ เป็น member ของบริษัทสหการประมูลนะครับ ก็เนื่องในโอกาสบริษัทสหการประมูลครบรอบ 30 ปีนะครับ ก็ขออวยพรให้บริษัทสหการประมูล มีความมั่นคงมั่งคั่งนะครับ อยู่คู่กับ สังคมไทยกับพ่อค้ารถ ไปอีก นานแสนนานนะครับ แล้วก็ขอให้ทีมงานผู้บริหาร และพนักงานทุกภาคส่วนทุกคนนะครับ ปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิดนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
เนื่องด้วยวาระครบรอบ 30 ปี บริษัทสหการประมูล ทางบริษัท DDS Quality Used Car ขออวยพรให้บริษัทสหการประมูล เจริญเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
สวัสดีครับ ผมเฮียแพะครับอตกสมเด็จง่วนเชียง เนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปีของบริษัทสหการประมูลนะครับ ขอให้สหการประมูลกิจการรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ เป็นเบอร์หนึ่ง ของด้านการประมูลตลอดไปสู้ๆนะครับ สู้ๆครับ
สวัสดีครับกับผมประเสริฐคงกิจไพศาลกุล ก็เนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปีของบมจ.สหการประมูล นะก็ขอให้ทางบริษัทเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าในด้าน ธุรกิจ รถมือสองตลอดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพิทยารถบ้านจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ขออวยพรให้กับทางสหการประมูลที่ดำเนินธุรกิจมาครบ 30 ปี ก็ขอให้ 30 ปีนี้เป็น 30 ปีแถว แล้วก็ขอให้เป็น และผมขอเป็นผู้ค้าที่ดีกับทางสหการประมูลตลอดไปนะครับ
ในโอกาสครบรอบ 30 ปี ของบริษัทสหการประมูลจำกัดมหาชน ผม จรัญ เลากิจรุ่งโรจน์ รองนายกสมาคม ผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ขออวยพรให้ บริษัทสหการประมูล มีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ยืนหยัดเป็นบริษัทประมูลชั้นนำ เคียงคู่ธุรกิจรถยนต์มือสองของไทยตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายพินโยธนวัชรพร นายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับ วันนี้ผมอยากจะออกมาอวยพรนะครับ ให้กับสหการประมูลนะครับ เนื่องด้วยสหการประมูลเนี่ยครบรอบ 30 ปีนะครับ ขอให้สหการประมูลนะครับ อยู่คู่ ผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วตลอดไปและเจริญรุ่งเรืองอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น สถานที่ประมูลซึ่งโปร่งใสอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ